รถไฟฟ้าสำหรับใช้ดันหรือลากรถเข็นของนะคะ ตัวนี้สามารถใช้เก็บหรือดันรถเข็นถึง 30-50 คันเลยค่ะ ก็น้ำหนักรวมๆ 500 กิโลก็ดันได้นะคะ มีรีโมทคอนโทรลเดินหน้าถอยหลัง ปรับช้าเร็วมีเบรกมีปุ่มแตรนะคะ มีปุ่มหยุดอัตโนมัติ เดี๋ยวเรามาดู test นะคะ การลากรถเข็นที่เห็นอยู่นี่คือลากดันอยู่ประมาณ 50 คันนะคะ แล้วจะมีเสียงสัญญาณไซเรนด้วยค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ปฏิบัติงานหรือว่าผู้ที่สัญจรอยู่แถวการดันรถเข็นนะคะ เพื่อให้รู้ว่าทำงานอยู่นะคะ สามารถดันขึ้นเนินได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีแรงมากค่ะ ใช้แบตเตอรี่แห้งถึง 2 ลูกเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ แล้วก็สามารถบังคับรีโมทได้จากทางระยะไกลเลยค่ะ ไม่ต้องอยู่ติดกับรถก็ควบคุมได้ค่ะ รีโมทมีที่เก็บด้วยนะคะ ที่รถป้องกันหายค่ะ มีกุญแจสตาร์ท มีกล่องเก็บป้องกันน้ำเข้าด้วยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีกล่องบล็อกเก็บของนะคะ มีปุ่มแตร มีปุ่ม Emergency ค่ะ แล้วก็มีที่เก็บแบตนะคะ สัญญาณไฟเตือนที่สำคัญต้องมีอันนี้เลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของคนทำงาน ถ้าท่านใดสนใจ อยากให้เข้าไปนำเสนอหรืออยากดูของจริง สามารถติดต่อฝ่ายขายเราได้นะคะ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ happymove.co.th หรือแอดไลน์ @happymove ค่ะ